สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาพบกับวิธีการขยายพันธุ์มะละกอนะครับ วันนี้เราจะขยายพันธุ์มะละกอแบบตอนกิ่งนะครับ การตอนกิ่งนะครับ อุปกรณ์สำหรับการตอนกิ่งของเราเนี่ย ก็ จะมีตามด้านล่างนะครับ ที่ผมเตรียมมานะครับ ก็จะมีนะครับมีด นะครับ อันนี้เป็นเชือกรัดถุงนะครับ แล้วก็พลาสติกสำหรับเสียบไว้ตรงปากฉลามที่เราฝานนะครับ เพื่อให้ต้นมะละกอเนี่ยมันขาดจากกันนะครับ แล้วก็ตุ้มตอนนะครับ อันนี้เป็นขุยมะพร้าวที่ใส่มาในถุงเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ไม้ดามนะครับ เพราะว่าเราฝานมะละกอแล้วเนี่ย มันจะทำให้กิ่งมะละกอเนี่ยมันอ่อน เราก็ต้องมีไม้ตรงนี้ดามไว้นะครับ อ่าเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ว่าการตอนมะละกอเนี่ยเราเริ่มจากอะไร การตอนมะละกอเรานะครับ ก็เริ่มจากการที่ว่าเรามาเลือกกิ่งที่เราจะขยาย อันนี้มีลูกอยู่ แต่ว่าผมจะขยายมัน พันมันไป เพราะว่าตัวนี้มันอยู่ไกลน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะขยายเอามันไปไว้ใกล้ๆบ้านเพื่อจะได้ ขยายพันธุ์แล้วก็ มีมะละกอดกๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าผมเลือกเฉพาะต้นที่เป็นแม่พันธุ์ที่ดกๆ เราเริ่มจากขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ก็คือ ฝานต้นมะละกอนะครับ ให้เป็นปากฉลามนะครับ อันนี้เราก็ฝานนะครับ ฝานเข้าไปประมาณ สามในสี่ของต้นมะละกอนะครับ นี่ก็ฝานเข้าไปเรียบร้อย เสร็จแล้วเราจะได้เป็นปากฉลามแบบนี้นะครับ เป็นปากฉลามนะครับ แบบนี้ครึ่งหนึ่ง นะครับ เราก็เอาตัวพลาสติก ที่เราเตรียมมา เป็นขวดน้ำขุ่นนะครับ เป็นพลาสติกขุ่นนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไป เสียบเข้าไปด้านนี้ก็ได้ ให้ทางมันออกหน่อย อ่านี่นะครับ แบบนี้ เพื่อตัดการส่งท่อน้ำเลี้ยงนะครับ ที่จะขึ้นไป ต้นด้านบน เสร็จแล้วเราก็เตรียมการหุ้มนะครับ หุ้ม ก็ใช้เป็นขุยมะพร้าวนะครับ ผ่า แบบนี้นะครับ นี้ เดี๋ยวผมจะใส่น้ำไว้หน่อยนะครับ มันจะได้ชุ่มนะครับ นี่เป็นน้ำยาเร่งรากที่ผมผสมมาแล้ว เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับเราต้องใส่น้ำไว้ให้ชุ่ม แล้วเราก็หุ้มนะครับหุ้มปิดแผล มะละกอไว้แบบนี้นะครับ หุ้มเข้าไปนะครับตรงแผลที่เรา ได้บากไว้เมื่อกี้นะครับแล้วก็ ทำการ ผูก ผูกตัวนี้ไว้นะครับให้แน่นพอประมาณ
อืมชื่อ
อันนี้ก็เรียบร้อยสำหรับการ ตอนกิ่งนะครับคราวนี้มาสู่ขั้นตอนการดามกิ่งเพื่อว่าไม่ให้ลมมันพัดนะครับเดี๋ยวมันจะทำให้มันหักได้นะครับ เราต้องดามกิ่งไว้นะครับก็ใช้ไม้ไม้ลวกที่เราเหลามาเนี่ย มัดต้นไว้อย่างนี้ครับ มัดประคองด้านล่างไว้ นี่ก็เรียบร้อยนะครับเสร็จเรียบร้อยสำหรับการตอนกิ่งมะละกอนะครับ อันนี้เราเลื่อนกิ่งมาหน่อยให้มันมาอยู่ตรง ตรงข้าม อันนี้ตรงข้ามกับที่เราตอนมาแล้วนะครับ เวลาลมมาตรงนี้มันก็จะช่วยประคองไม่ให้ตัวกิ่งมะละกอของเราที่เราตอนมาเนี่ยหักนะครับ อันนี้ก็เสร็จสิ้นสำหรับการตอนกิ่งมะละกอนะครับการตอนกิ่งมะละกอเนี่ยคือหนึ่งให้ผลผลิตเร็วเพราะว่าถ้าเกิดเราปลูกจากเมล็ดนะครับก็จะใช้เวลา สี่ถึงหก เดือนกว่าเราจะได้มีลูกแบบนี้นะครับแต่ สำหรับการตอนมะละกอเนี่ยเราใช้เวลาเพียงแค่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วันในการออกรากนะครับ เราจะเอาลงไปลงดินเลยก็ได้นะครับหรือ จะเอาไปชำก่อนการการที่เราชำก่อนนี่ก็เหมือนจะทำให้ต้นมันเนี่ยแข็งแรงก่อนเอาไปลงดิน ก็จะช่วยในเรื่องของที่ว่าอัตราการรอดสูงขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมะละกอฮอลแลนด์เราก็ ทำการตอนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็รอมา ตัดอีกทีนึงตอนรากออกแล้วนะครับ วันนี้ขอขอบคุณในการติดตามนะครับในการ ติดตามรายการของเราสำหรับการขยายพันธุ์มะละกอนะครับ เดี๋ยว โอกาสหน้านะครับก็เดี๋ยวมาพบกับการขยายพันธุ์ ผลไม้อื่นๆอีกนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามชมนะครับ อย่าลืมกด subscribe ติดตามชมรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับขอบคุณมากครับ